ในหลวงอย่าทิ้งประชาชนมีบางคนตะโกนบอกพ่อวันนั้นผ่านมาแล้ว2 5ง0 0ืันกว่าวันนับจากวันนั้นท่านไม่เคยทิ้งคนไทยเสียงเล็กๆของประชาชน สำหรับใครหลายคนคงไม่มีความหมายแต่ใครกันที่ได้ยินแต่ใครกันที่เข้าใจคิดถึงพ่อที่ไรกดตื่นตั้นใจทุกทีอยากรู้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหา ภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศร,รามาธิบดีจัก,กรีนรุบดินสยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตรพระผู้สเสด็จสู่สวรรคาลัยพระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐยิ่งของปวงชนชาวไทยสถิตในดวงใจตราบนินรันดร์ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมสิรักราณ กราบแท้พระยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ดวงพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิดตราธิเบตรามาธิบดี จากกรีนฤริบดินสยามมินทราธิราชบรมนาถบพิธสถิตในสวงสวรรค์ปวงข้าพระพุทธเจ้าจะสืบสารพระราชปณิธานเป็นคนดีของแผ่นดินและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามรอยพระยุคลบาทสืบสารพระราชปณิธาน ที่จะรักษาเอกราชประชาธิปไตยความสมบูรณ์พูนสุขและความอุดมสมบูรณ์ของประเทศชาติไทยสืบไปหัวใจดูสุกทัแล้วเราจรึงดีว่าคําตอบคืออะไรหลอกจะคําๆนี้ก็ ใน,ในหลวงรักและห่วงประชาชน70ปีพอไม่เคยทิ้งประชาชน70ปีที่พ่อทำงานมานานนักนาน70ปีที่ลูกสำาลกตลอดมา ลองถามหัวใจดูสักทีแล้วเราจะรู้ดีว่าคำตอบคืออะไรรักที่มีให้พอมากมายขนาดไหนก็มีถึงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อรักเรา